สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำวิธีดองผักกุ่มครับ ใครที่ดองไม่เป็นนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย ดองง่ายๆทำตามได้ง่ายๆครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกที่เราขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นผักกุ่มนะครับ ก็เก็บมาจากสวนสดๆเลย วันนี้ผมใช้อยู่ที่ ห้าร้อย กรัมนะครับ ตามด้วยข้าวสารนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำการหุงนะครับเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็นข้าวสุกนะครับ ใช้อยู่ที่หนึ่งทัพพีนะฮะ แล้วก็เกลือก็ใช้เป็นเกลือแกงนี่เลยครับ อ่านะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำน้ำซาวข้าวนะครับเพื่อนๆ เวลาเราจะไปหุงข้าวนะครับ ให้เทน้ำลงไปแบบนี้นะนะครับ แล้วก็ คนนะครับ คนให้น้ำมันเป็นสีขาวขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำซาวข้าวเนี่ยเอาไว้ดองผักนะครับเพื่อนๆ อ่ะคนไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เทน้ำเก็บไว้ครับ ส่วนข้าวที่เหลือนะครับ เราก็นำไปหุงได้เลยนะ จะไปใช้เป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้นะครับเพื่อนๆ ตามด้วยยอดผักกุ่มนะครับ อันนี้ก็จะใช้อยู่ที่ ห้าร้อย กรัมหรือครึ่งกิโลนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะทำการคั้นนะครับ หรือว่าใช้เกลือขยำ นะฮะ เพื่อให้ความเหม็นเขียว ความขม ความขื่นของเขาเนี่ย ออกมาก่อนนะครับ เราจะใช้ไปอยู่ที่ ห้าช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อนๆ โรยลงไป ห้าช้อนโต๊ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะขยำเบาๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนผักเนี่ยมันคายน้ำออกมา มีความเป็น ผักสลดลงไปนะครับ ให้เกลือเนี่ยมันดึงความขม ความกลิ่นเขียวนะครับ ออกจากตัว ผักกลุ่มของเราก่อนนะครับ นี่เลยเราก็จะขยำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้เวลาสักประมาณ ห้า นาทีกว่าๆได้เลยนะครับ เพื่อนๆ ขยำไปจนทุกอย่างเนี่ยมันยวบนะครับ มันยวบลง มันสลดลงไปนะครับ แล้วก็ให้น้ำเนี่ยมันออกมาได้เยอะมากที่สุดนะครับ เพื่อนๆ นี่เลยเราก็จะขยำไปเรื่อยๆนะครับ หน้าตาของความที่มันยวบความได้ที่ของมันนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นะ เดี๋ยวผมจะบีบน้ำให้ดูนะครับ ว่าน้ำมันจะออกเยอะประมาณไหนนะครับเกลือเนี่ยก็จะไปช่วยดึงความ ความน้ำออกจากผักนะครับ แล้วก็ความเหม็นเขียวที่อยู่ในตัวของผักกุ่มนะครับ บีบออกนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะไปล้างน้ำ ล้างให้ความเค็ม ความ ความกลิ่นที่อยู่กับ ผักกุ่มของเราเนี่ยล้างหลายๆน้ำเลยนะครับ เพื่อนๆ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ มาเริ่มทำการดองนะครับ ล้างของผมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า น้ำเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็ล้างจน จน แน่ใจเลยนะครับ ว่าสะอาดจริงๆนะนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำวิธีการดองต่อใส่เกลือลงไปนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ข้าวนะครับ ข้าวสุกนะครับ จะเป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็ได้นะนะครับ ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้ ใช้อยู่ที่หนึ่งทัพพี นะครับ จากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ก็ใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าเบาๆครับ ให้ข้าวให้เกลือเนี่ยมันกระจายตัวนะคะ ให้ทั่วๆผักกุ่มของเรานะครับ นี่เลยนะฮะทำตามง่ายมากครับเพื่อนๆสำหรับดองเนาะนะครับ ดองง่ายๆนะครับ อันนี้เราจะก็ขยำให้ข้าวเนี่ยมันกระจายตัวแค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องคั้นไม่ต้องขยำเขาแล้วนะครับ อันนี้แค่คลุกๆเคล้าๆให้ทุกอย่างมันเข้าที่แล้วก็ลงตัวก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำ น้ำซาวข้าวเทใส่ลงไปนะครับ ก็เทให้ท่วมขึ้นมาเลยนะครับ ถ้ามันไม่ท่วมเราสามารถใช้น้ำเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกนะครับเพื่อนๆนี่เลยน้ำซาวข้าวก็จะทำให้ ผักกุ่มของเราเนี่ยเปรี้ยวนะครับ แล้วก็ข้าวสวยที่เราใส่ลงไปก็จะทำให้เปรี้ยวนะ นี่เลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผมก็จะดองอยู่ที่สองวันนะครับเพื่อนๆ พอเรา ใส่น้ำลงไปได้ที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใช้แรปนะครับ มาแรปไว้เพื่อที่จะ หมักหรือดองต่อนะครับ ใช้เวลาดองอยู่ที่สองวันนะครับเพื่อนๆผักกุ่มเขาก็จะมีความเป็นรสขมนะครับ อ่า เราก็ลองชิมดูได้นะฮะว่าเราอยากได้เปรี้ยวประมาณไหน หรือว่าความ ความ ความเปรี้ยวประมาณไหนเราก็เลือกเอาได้เลย ใครอยากได้เปรี้ยวอีกก็เพิ่มไปอีกได้นะครับ อันนี้ผมก็จะอยู่ที่สองวัน เปรี้ยวกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ครบสองวัน เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้นะครับ ระหว่างทางนะครับ ผมก็ใช้ เอ่อ เปลี่ยนภาชนะนิดนึงนะครับ อันนี้มันใหญ่จนเกินไปนะ ผมก็เปลี่ยน อ่า ใส่เป็น ชามเล็กๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อ่ะ อันนี้ก็ครบสองวันแล้วนะครับ ดูหน้าตาแล้วก็สีสันนะครับของ อ่า ผักกุ่มของเรานะครับ อันนี้คือสีธรรมชาติเลยนะ นะครับ ลองชิมแล้วเปรี้ยวลงตัวดีมากๆเลยนะครับ ไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไป เห็นไหมครับ ผักกุ่มนะครับ สามารถดองเองได้ง่ายๆ ทำตามได้ง่ายๆ ใครที่อยากดองเองนะครับ แล้วก็ อ่า อยากกินผักดองที่ สะอาดนะครับ ทำเองมั่นใจนะครับ อ่า ไม่ใส่สารใดๆนะครับ เราก็เอามาทำเองได้ ผักดองก็มีประโยชน์ต่อลำไส้เช่นกันเนาะนะครับ ผักดอง อ่า ก็เหมือนกิมจิเลยนะครับ ทานแล้วก็มีประโยชน์เช่นกันนะครับ แต่ก็ทานแค่ อ่า พอเหมาะพอควรนะครับ ก็อย่าทานเยอะจนเกินไป เพียงเท่านี้ผักดองของเราก็พร้อมทานคู่กับน้ำพริกแล้วนะครับ จะเป็นน้ำพริกกะปิหรือว่าน้ำพริกของทางภาคอีสาน ป่นปลาทูใดๆนะครับ ก็สามารถนำมาทานคู่กับ อ่า ผักกุ่มดองของเราได้เลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้ ใครอยากทำกินทำขายก็สามารถทำตามได้เลยครับ สูตรแล้วก็วิธีทำนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ